สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่หาดบางแสนนะครับ ก็ วันนี้นะฮะตอนนี้ก็ถือว่าน้ำลงนะครับ เป็นช่วงที่น้ำลง ชายหาดก็ สภาพชายหาดก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือ น้ำลงหาดก็จะกว้างนะครับ สอง ที่บางแสนนะครับสองข้างทางนี่นะฮะก็จะมี ไอ้นี่นะมีร่มแล้วก็มีเตียงผ้าใบเต็มไปหมดแล้วก็มีร้านอาหาร ซึ่งอยู่โซนด้านหลังร่มนะครับ อยู่ด้านหลังร่มแล้วก็ ตรงด้านหลังร่มเนี่ยที่เป็นโซนเนี่ยก็จะมีทางเท้านะครับสำหรับเดิน นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ก็ดูน่าดูชมนะครับ ก็คือมีสปีดโบ๊ทมีบานา banana boat นะฮะมี เครื่องเล่นต่างๆ ตรงนี้นะครับสำหรับให้ ได้มาสนุกเพลิดเพลินกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าลมแรงเลยนะฮะดูบรรยากาศคลื่นตรงนี้นะฮะลมแรงมากนะครับ คลื่นลมแรงพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นชายหาดที่ไปทางเขาสามมุกนะครับ แล้วก็ มุมนี้นะครับก็ไปทางหาดวอนนภานะตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะเดินเก็บภาพให้ดูนะครับ มีอะไรสวยๆงามๆก็จะเก็บภาพให้ดูกันนะครับ อันนี้แมงกะพรุนนะฮะแมงกะพรุนเกยตื้น อันนี้นะครับก็ไฮไลท์ของ บางแสนนะครับ ก็จะเป็น เรือลากห่วงยางนะครับ ซึ่งก็ บ้างก็ออกแบบเป็นรูปกล้วยนะครับ ซึ่งก็จะเรียกว่า banana boat บ้างก็ออกแบบเป็นรูปแพนะครับ แล้วก็ใช้เรือลากนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของหาดบางแสน